เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
อันดับแรกเราจะอร่อยอร่อยกับข้าวประเภทอาหารจานเดียวกันนะคุณผู้ชม เราจะทำข้าวหมกไก่ For the first recipe that I will show you how to cook rice is curry chicken rice. So easy, you just choose a very good quality rice, หอมมะลิ Thai rice, okay? And then we pour, put into the electric cooker. ใส่ข้าวลงไปนะ เป็นข้าวหอมมะลิ Spicy chicken in rice seasoning mix ผงทำข้าวหมกไก่ Very easy, you just go to the supermarket ใช้ซองเดียว เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไป Full of taste and flavor. Tomato มะเขือเทศหั่นสักหน่อยหนึ่ง Water mix. So easy. And before you cook, this one is a crispy or deep fried shallot. หอมแดงเจียว I'm sorry, I forget the chicken. ตายลืมใส่ไก่คุณพระคุณเจ้าเกือบจะกินข้าวเปล่าแล้วไหมล่ะ โอ้แย่จริงๆ So forgetful ลืมอยู่เรื่อยเลยนะคุณผู้ชมนะ ปิดฝา cover and use electric at least about twenty minutes the rice will cook already. ยี่สิบห้า นาทีข้าวก็สุกแล้วล่ะ คุณผู้ชมครับ ในระหว่างที่เรารอให้ข้าวหมกของเราสุก เราก็จะไม่เสียเวลานะ เรามาทำน้ำจิ้มกันก่อนดีไหมคุณผู้ชม และสูตรน้ำจิ้มนี้ก็โอเคทีเดียวนะ เหมาะกับข้าวหมกตำรับนี้มาก คุณผู้ชมดูดีๆนะ The first we use garlic ใส่กระเทียมลงไปซะก่อน fresh garlic and shallot หอมแดง ใส่เยอะทีเดียวนะพริกขี้หนูสวน สีเขียว sugar salt vinegar and a little bit soybean sauce Healthy Boy brand ซีอิ๊วขาวนิดหนึ่งนะคุณผู้ชม This one is a mint leaf. You choose the fresh one. ใส่ใบสะระแหน่เลือกที่สดๆนะคุณผู้ชม Then cover เสร็จแล้วก็ผสม Turn on the mixer. Oh my God ฉุนมากเลย I know that is very spicy. Now rice cook already. Oh, you see, look so nice. ข้าวหุงสุกแล้วนะคุณผู้ชม Very good smell. You see, we can use only one pack of the seasoning only. You can enjoy with the curry rice like this. ตักข้าว เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในจานนะคุณผู้ชม A small of the cups here ถ้วยเล็กๆ The sauce just now very spicy because we use green chili. น้ำจิ้มที่เผ็ดแสบไส้ของเรานะคุณผู้ชม Deep fry shallot หอมแดงเจียวอีกสักหน่อยหนึ่ง The most beautiful coriander for decoration. พร้อมรับประทานแล้วเก๋ไหมคุณผู้ชม เมนูจากข้าวของไทย Look so nice, is it? This menu from Thai rice.
ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว สาวสาวๆจ๋าอาจารย์
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์สอง หกแปดสอง เจ็ดหกสี่สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ห้าสาม สี่หนึ่งสอง สามเจ็ดแปด ถึงเก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท YingSakFood ดอท คอม